สวัสดีครับ ผมเอกทีมงานบ้านสุขใจระยองนะครับ วันนี้ก็พามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงกันนะครับ อยู่นิคมพัฒนาสาย สิบเอ็ด นะครับผม อ่าตอนนี้บรรยากาศยามเย็นลมพัดเย็นสบายอ่า นี่นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับขนาด หนึ่ง ไร่นะครับผมอ่าหน้ากว้าง สี่สิบสาม ลึก สามสิบเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็แปลงนี้ที่สำคัญคือมีการถมเรียบร้อยแล้ว โอ้บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย แล้วตรงบริเวณนี้นะครับ ล้อมรอบเนี่ยจะเป็นของหมู่บ้านวโรรสนะครับ แล้วที่เห็นนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือมีการสร้างบ้านนะครับผมแปลงข้างเคียงก็มีบ้านสร้างไว้แล้วนะครับกำลังก่อสร้าง นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเข้ามาก็มีบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถแบ่งแปลงได้อีกนะครับผมก็คือเป็นโฉนดเรียบร้อยนะครับ ถนนถนนหน้ากว้างถนนสาธารณะเจ็ดเมตร มีไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ลากเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้บรรยากาศโอ้วิวดีบรรยากาศเย็นสบาย นะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับอ่าหนึ่งเก็งกำไรสองสำหรับ ท่านนักพัฒนาทั้งหลายหากสนใจที่ดินแปลงนี้เพื่อที่จะทำการแบ่งล็อกขาย ราคาไม่แพงเหมาะสำหรับสร้างบ้าน นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือสอบถามหรืออยากจะนัดเข้ามาชมที่ดินก็ inbox คอมเมนต์หรือว่าโทรเข้ามาผมได้นะครับ ผมเอกทีมงานบ้านสุขใจระยอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ